ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AB Auto Review ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก วันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ทั้งล้ำสมัยและเต็มไปด้วยเสน่ห์จากค่ายเยอรมัน นั่นคือ Volkswagen ID Buzz รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนรอคอยด้วยดีไซน์ที่นำอดีตมาผสานกับอนาคตอย่างลงตัว และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม Volkswagen ID Buzz ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ออกแบบมาเพื่อเป็นทั้งพาหนะสำหรับครอบครัวและยานพาหนะสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ในบางกรณี มีทั้งรุ่นฐานล้อสั้นและรุ่นฐานล้อยาวให้เลือกซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง เจ็ด คนตัวรถยังคงรูปแบบของรถตู้คลาสสิกที่โด่งดังในอดีตแต่ใส่ความทันสมัยเข้าไปในทุกรายละเอียด ตั้งแต่เส้นสายรอบคันไฟหน้าเลดที่ออกแบบใหม่ไปจนถึงไฟท้ายทรงเรียบหรู ภายในของ ID Buzz นั้นโดดเด่นด้วยการจัดวางที่เรียบง่ายแต่ใช้วัสดุคุณภาพสูง มีพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง เบาะสามารถพับปรับหรือถอดออกได้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน แดชบอร์ดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอควบคุมส่วนกลางขนาดใหญ่พร้อมฟังก์ชันการเชื่อมต่อที่หลากหลาย รวมถึงระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ที่ใช้งานได้อย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อนของ ID Buzz ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบสอง แรงม้าและแรงบิดที่พร้อมตอบสนองทุกการเร่ง ระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้การควบคุมที่นุ่มนวลและแม่นยำ แบตเตอรี่ความจุประมาณ แปดสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดราว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ในด้านความปลอดภัย ID Buzz ไม่แพ้ใครเพราะมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติที่แม่นยำและใช้งานง่าย ID Buzz ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์อัจฉริยะใหม่ล่าสุด เช่นระบบควบคุมด้วยเสียงระบบจดจำผู้ขับขี่และระบบควบคุมอุปกรณ์ภายในรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ นอกจากนี้ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ได้ตลอดเวลาทำให้รถคันนี้มีความสามารถในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของราคาสำหรับ Volkswagen ID Buzz ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก โดยในตลาดยุโรปราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ หกหมื่น ยูโร หรือประมาณ สองจุดสาม ล้านบาทไทย ส่วนในตลาดไทยคาดว่าจะมีราคาประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทขึ้นไปหากนำเข้ามาแบบทั้งคันอย่างไรก็ตามด้วยคุณสมบัติที่ครบครัน ความปลอดภัยสูง และดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นพรีเมียมระดับนี้ ความน่าสนใจอีกประการหนึ่งของ ID Buzz คือเรื่องของความยั่งยืนและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งในด้านการผลิตและการใช้งาน วัสดุภายในที่ใช้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีการใช้หนังสัตว์และใช้พลาสติกรีไซเคิลจากทะเลซึ่งสื่อถึงความรับผิดชอบของ Volkswagen ต่อโลกใบนี้อย่างแท้จริง แม้ว่า ID Buzz จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เน้นความคลาสสิกแต่ก็ไม่ทิ้งความทันสมัย เพราะสามารถอัปเดตระบบต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ตได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางระบบมัลติมีเดีย หรือแม้กระทั่งการปรับแต่งสมรรถนะการขับขี่ ทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์วันนี้ แต่ยังตอบโจทย์อนาคตอีกหลายปี เมื่อพูดถึงประสบการณ์การขับขี่แล้ว ID Buzz ให้ความรู้สึกที่ทั้งเงียบสบายและเสถียรระบบกันสะเทือนและการเก็บเสียงทำได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย อีกหนึ่งจุดเด่นคือการที่ ID Buzz รองรับการใช้งานเป็นรถครอบครัวและรถเพื่อการพาณิชย์ในเวลาเดียวกัน เพราะสามารถเลือกอุปกรณ์เสริมที่เหมาะสม เช่นรางหลังคาระบบจัดเก็บสัมภาระเพิ่มเติม หรือแม้แต่การตกแต่งภายในให้เหมาะกับการใช้งานแบบแคมปิ้ง รถคันนี้สามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ได้หลากหลายแบบไม่จำกัด Volkswagen ID Buzz ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ไฟฟ้าธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางเข้าสู่ยุคใหม่ที่ผสมผสานความทรงจำเก่าแก่กับเทคโนโลยีแห่งอนาคต เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่าง ความยืดหยุ่นและความทันสมัยในรถยนต์คันเดียว หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่เหมือนใคร มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและสามารถใช้งานได้ทั้งครอบครัวและธุรกิจ ID Buzz คือคำตอบที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ ฝากกดติดตามช่อง AB Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ทั้งรถยนต์ไฟฟ้ารถครอบครัวและรถสมรรถนะสูงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ